ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็คือจะนอนแล้วแต่ว่าจะลุกไปอัดคลิปลงสกินแคร์ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ฮัลโหลเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อืม เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวฉันจะตั้งกล้องไงให้ฉันสวยล่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Patsy Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวสกินแคร์ที่ใช้นะคะ แล้วก็ของที่ชอบแบบคือแบบแนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำแบบของดีๆบอกต่อให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ เป็นเวลา ห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ ทุกคนก็ใช้จริงอะไรจริงรีวิวตามจริงเลยนะคะ สกินแคร์ผิวหน้าก่อนเลยนะทุกคน เมื่อก่อนแพทก็ไม่ใช่คนที่หน้าใสอะไรเบอร์นี้นะทุกคนก็จะมีความแบบว่า ก็จะมีความแบบว่าหน้าคล้ำดำแดดนะ ตัวแรกที่แพทใช้ก็ จะเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นเซรั่มมะเขือเทศนะทุกคนคือ ไม่ได้ขายของนะ แต่ว่า เอาโฟกัสสิ โฟกัสสิ แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆทุกคนแพทใช้มาทั้งหมดสองปีอะทุกคนคิดดูว่าสองปีอะ นี่ดูเนื้อนะคะ เนื้อน้องก็จะแบบบางเบานะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะทุกคน แต่ว่าแพทใช้แล้วแบบชอบ แล้วคือมันเป็นแบบ ของที่เราใช้จริงๆอะต่อไปนะแพทก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้องเจลซ่อมผิวนะทุกคน คือบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบ ตำนานเวอร์อะแม่ ตัวนี้สารสกัดน้องจะมีสามชนิดนะ จากความรู้สึกที่พัชใช้นะ น้องตัวนี้จะช่วยปลอบประโลมผิวนะทุกคน ใครที่เป็นสิวแบบว่า อืม สิวแบบสิวอักเสบ สิวผด feel แบบหน้าไหม้แดดมาอะไรเงี้ย พัดก็ว่ามันเหมาะมากผิวหน้าเราอะ อืม เสร็จแล้ว อ่ะ ให้แห้งนิดนึงนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราขอพักเบรกสกินแคร์แล้วก็จะมาบอกต่อคอลลาเจนที่พัดกินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น tomato แบบน้ำชงนะทุกคน คือตัวเนี้ยมันเป็นมะเขือเทศแบบชง มีทั้งกลูต้าคอลลาเจนนะคะ แล้วราคาคือบอกเลยนะว่าพวกแกนักเรียนมาก ราคาตัวนี้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเองทุกคน แล้วคือแบบมันน่ารักมาก มันกินแบบดีมากนะคะ นี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ข้างในเดี๋ยวพัดจะขึ้นคลิปที่แบบพัดกินไว้ให้ แต่วันนี้กินไปตอนเช้าแล้วนะ
นี่เราก็จะมากินน้ำชงเลย พัดกินทุกคืนเลยทุกคนแบบติดกินมาก ค่ะบำรุงทั้งเล็บผมผิวกระดูกผมร่วงน้อยลงมาก แล้วก็เล็บยาวไว <laughs> ดูเล็บดิเอ็นดูอะ
อร่อยจริง แล้วคือรู้สึกว่าผิวขาวกระจ่างใสขึ้น มันจะเน้นเรื่องผิวขาวเลยนะคะ หลังจากที่เราลงตัวเจลเสริมผิวเสร็จ แล้วก็จะมาลงตัวนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเซรั่มนมนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อแบบนี้เลย มันจะมีความแบบเหมือน whitening นะ ช่วยให้เรื่องผิวขาวกระจ่างใสนะคะทุกคน แล้วก็ลดพวกรอยสิวดีมาก เป็นเนื้อที่แบบชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่ชื้นกระชับรูขุมขนเลยนะคะ นี่ ใช้ไปเลย คือกลิ่นหอมมากเลย นี่แบบกลิ่นหอมมาก ก็อีกหนึ่งตัวที่จะบอกเป็นไอเทมบำรุงปากนะคะ คือแบบหยิบจากตรงที่ใช้ได้เลยค่ะ นี่ไอเทมบำรุงปากนะ อันนี้ก็คือจะบอกว่าเป็นปากจริง สีปากจริงที่อมชมพูมาก พัดใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นบำรุงปาก เป็นบำรุงปากของแบรนด์วาเลนต้านะคะทุกคน เป็นบำรุงปากนะ แล้วคือน้องอาจจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะ นี่ พัดก็ใช้ตัวนี้เลยนะ บำรุงปาก แล้วคือมันเห็นผลจริง
ปากฉ่ำมากพวกแก ตัวนี้มันจะแบบ feel แบบหอมเมลอนนะทุกคนไม่หนักปากนะคะ
ไอเทมผิวกายอีกหนึ่งตัวที่พัดชอบมากๆนะคะ จะเป็นน้องโสมฟินตัวนี้เลย เอาจริงตัวเนี้ยคือเพื่อนแนะนำมาแล้วคือแบบมันบอกให้ขายใช่ไหม แล้วพัดก็ลองซื้อมาใช้ เอ๊ะ ใช้ดีเฉยเลย ก็เลยแบบ ขายเลยนะคะ นี่น้องจะเป็นเนื้อแบบโสมอย่างนี้เลยนะ พวกแกนักเรียนอะ ก็อยากขาวอยากดูดีใช่ไหม แบบ อยากแบบ เออ อ่ะสักนิดหนึ่งก็คือทาตัวนี้เลยนะคะ พัดก็ใช้ตัวนี้มาแบบนานมากนะทุกคนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสบู่น้องเผือกตัวนี้เลยนะคะ เป็นสบู่แบบ ขาวกระจ่างใส คือขัดขี้ไคลกระจุยแล้วกลิ่นหอมแบบองุ่นมากเลยนะ หนึ่งก้อนสี่สิบเก้าบาท แล้วคือแบบปริมาณมันเยอะมากใช้ได้โคตรนานทุกคน ฟองน้องนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าก้อนใหญ่ใช้โคตรฟินมาก แล้วใช้ได้โคตรนานทุกคน มาร์กหน้าพัดจะใช้เป็นน้องมาร์กดอกทองอันนี้นะคะ ทุกคน คือแบบ น้องใช้ดีมากทุกคน มันจะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใส เดี๋ยวพัดหยิบที่เราใช้ดู อันนี้เป็นกระปุกที่เราใช้เองนะคะ ทุกคน เป็นที่เราใช้เองนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าใช้จริง ตัวต่อไปก็คือเรื่องของจักรแร้บ้างนะ จักรแร้เราก็คือจะใช้อย่างนี้เลย เป็นน้องชูมีนะคะ อันนี้พัดแกะกระปุกใหม่เพราะว่ากระปุกเก่า
แม่งหมดแหละ นี่คือใช้จริงนะทุกคน แล้วแบบร้อยสี่ร้อยห้าสิบเก้าอ่ะ เนี่ยเลยทาเลย คือตัวเนี้ยพันรู้สึกว่าราคามันแบบย่อมเยาแล้วเวลาแบบ เหมือนตอนที่เราโกนขนรักแร้ทุกคน มันไม่แสบ
เป็น cleansing นมแพะนะคะ ทุกคนนี้คือแพ็กเกจเก่านะ แพ็กเกจมานี่เลยนะคะ อันนี้คือแพ็กเกจเก่านี้คือแพ็กเกจใหม่แล้วพัดก็ตามมาถึงรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นแบรนด์ซิปนะ
จะช่วยเรื่องแบบทำให้สิวไม่เกิดขึ้นใหม่อะไรประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็คลีนหน้ามาตลอดเลยนะ แล้วมันก็แบบสิวที่ขึ้นใหม่อ่ะมันก็คือไม่มีเลยนะทุกคนมันดีมากนะคะ
บ้างที่แบบไม่มีขายแต่ว่าชอบใช้ นี่ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกันแดด ถ้าซื้อมาที่วัตสันนะ ไม่รู้คือมันหนึ่งแถมหนึ่งแล้ว มันใช้ดีมากทุกคน ก็ เป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็ใช้ดีนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ กัน
แดดห้าสิบ พี เอ บวกอันนี้คือ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยพันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าชอบที่มันเป็นแบบอีกสูตรหนึ่งแต่คือพันลองซื้ออันนี้มาเพราะว่าเขาบอกว่ามันหอมแต่กลิ่นมันเหมือนโยเกิร์ตเลยแล้วมันก็แบบไม่ไม่ได้ถูกใจเราขนาดนั้นแต่มันก็ใช้ดีนะคะ
จะเป็นพวกเครื่องสำอางแล้วนะคะ นี่มาดูก่อนเลย อันนี้ก็คือจะเป็นกันแดดที่พัชจะแนะนำนะ อันนี้เป็นกันแดดมือแรงนะคะ ทุกคน คือตัวเนี้ยใช้ดีมาก คุมมันกันน้ำกันเหนียวไม่ติดแมสไม่เป็นคราบ แล้วก็งานผิวที่ได้คือธรรมชาติสุดๆ ทุกคน คือตัวเนี้ยแม่งดีจริง อยากให้ลองไม่พูดเยอะ ห้าสิบ พี เอ บวกกันทั้งแสงแดดแล้วก็แสงสีฟ้านะคะ
ต่อไปก็จะเป็น cushion นะคะ cushion พัชใช้ของโจวีน่านะทุกคนก็คือพี่แก้ม พี่แก้ม patsy channel นะคะนี่ ชอบพี่เขามากเลยนะ นี่อันนี้ก็คือแบบพัชใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งเบอร์ที่ขาวที่ไอติมนะคะ นี่พัชชอบพี่ไอติมมากเหมือนกันทุกคนไอติมโซ นี่อันนี้เป็นดากลาสนะคะ เป็นบัตรแต่ว่าดูดิ แตกเยินมากนะคะทุกคนเป็นบัตรสีชมพูนะ ใช้ดีเหมือนกันอันนี้คือสีมันน่ารักมาก ก็ไปหาตามกันได้ค่ะไม่ได้ขายนะแต่บอกว่ามันดี ก็มาโซนเครื่องสำอางและนี่เลยแนะนำเลย item ทุกคนเอามาดูตัวแรกอันนี้ก็คือเป็นที่หนีบขนตานะคะ อันนี้พัดขายอยู่เหมือนกัน ห้าสิบเก้า บาท แต่คือน้องแข็งแรงแล้วก็ทนทานและหนีบเด้งมากแบบ เนี่ยดีมาก
อันนี้ก็คือจะเป็นน้องวิงแท่งนะคะ วิงแท่งทำ dolly eye ทาขอบตรงขอบตาค่ะ ห้าสิบเก้า บาท เป็นน้องวิงบัตนะคะ ทุกคน วิงบัตตัวนี้คือจะทำให้หน้าเราเงานะคะ ตัวเองคือแบบหน้าเงามาก ก็ใช้ทาสันจมูก ทาอะไรเงี้ยก่อน แต่หลังจากหน้าเสร็จหน้าจะเงาแบบได้งานผิวเลย
ทุกคนคือมันเยอะมาก เครื่องสำอางที่เราลองทรงลองซื้ออะไรเงี้ยงั้นก็ ประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากดูแบบให้แนะนำ อี พี สองก็บอกได้นะคะ แต่ที่พันแนะนำไปนะคือคัดมาแล้วว่ามันแบบดีจริงๆนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้ว่าตัวเองชอบตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแชร์ๆกันเนาะ บ๊ายบายค่ะทุกคน